สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะขอพูดถึงระดับของการสกีพาราเลลเทิร์นนะคะ การสกีแบบพาราเลลเทิร์นซึ่งมีอยู่ 3 ระดับด้วยกันนะคะ ระดับแรกเลยก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำหนักจากขาซ้ายไปขาขวา หรือจากขาขวาไปขาซ้ายนั่นเองค่ะ ให้นึกภาพตอนเราปั่นจักรยานดูนะคะ สลับขาไปมา แล้วก็ไม่ว่าจะสกีใน slope แบบไหนก็ตาม จะแบบเป็นแบบทางเรียบ หรือเขาเรียก baby slope หรือจะเป็น black run ที่มีทางชัน ก็ทำวิธีการเหมือนๆกันค่ะ ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำหนักตัวจากขาซ้ายไปขาขวานั่นเองค่ะ จะสังเกตว่านัทจะเลี้ยวสั้นๆนะคะ จะไม่ตีโค้งมาก เพราะว่ามันเป็นทางเรียบ การสกีต้องอาศัยความเร็ว เพราะไม่งั้นจะลำบากค่ะ ค่ะ การสกีแบบ parallel turn ขั้นที่ 2 นะคะ ก็คือการทำสกีแบบย่อยืด ก็คือย่อเมื่อเลี้ยว ยืดเมื่อยืนค่ะ หลักสำคัญก็คือการยืนตัวตรงตลอดเวลานะคะ แต่งอขา งอขาในที่นี้หมายความว่าให้รู้สึกว่าขาหน้าแข้งของเรานะคะ แตะรองเท้าสกีอยู่ตลอดเวลา และเราจะทำการทรงตัวในการทำ parallel turn ได้ดีค่ะ แล้วก็พยายามไม่ก้มสกีนะคะ ให้ยืนตัวตรงๆ งอขา ไม่งั้นมันจะติดเป็นนิสัยกลายเป็นสกีทรงคุณยายไปเลยค่ะ แต่ถ้ารู้สึกว่าเสียการทรงตัวก็สามารถยื่นแขนออกไปได้ข้างหน้าได้นิดนึงนะคะ เพื่อควบคุมการทรงตัวของเรานั่นเองค่ะ ขั้นสุดท้ายนะคะก็คือการทำ parallel turn ขั้นที่ 3 ก็คือการสกีบน wedging หมายความว่าสกีตอนเลี้ยวจะเลี้ยวบนขอบสกี หรือเรียกว่าสันข้างของสกีอะนะคะ การฝึกสกี parallel turn แบบนี้ไปเรื่อยๆ จะนำไปสู่การสกีแบบ carving ค่ะ ซึ่งหมายความว่าทั้งสกีและก็ตอนเลี้ยวก็คือจะสกีบนขอบของสกี จริงๆ การสกีต้องใช้ parallel turn ทั้ง 3 ขั้นตอนนะคะ แยกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ เพียงแต่ว่าเราแบ่งแยกย่อยเพื่อทำการฝึกให้ชำนาญมากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ พอเราสกีจริงๆ เราก็ใช้ทั้ง 3 ขั้นตอนเลย ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของ slope ที่เราสกีด้วยค่ะ ขอฝากหลักสำคัญด้วยนะคะว่าการสกีเนี่ยก็คือให้ยืนตัวตรงงอขา รู้สึกว่าขาแตะรองเท้าบูทอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ถ้าเสียการทรงตัวก็ขอให้ยื่นมือออกไปข้างหน้าเล็กน้อย เพื่อปรับการทรงตัวของเรานะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ